สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเตรียมตัวนะคะ รอลูกค้าที่กำลังเดินทางมารับรถคันใหม่นะคะ มันก็จะมี ชุดอุปกรณ์ เอกสารการขายต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ สำหรับให้ลูกค้า ลงชื่อในเอกสารเนาะ เดี๋ยวพาไปดูมีอะไรบ้างนะคะ นี่ จะมีเป็นชุดพวงมาลัยแบบนี้นะคะสำหรับรถใหม่เนี่ยค่ะ ทาง SC หรือที่ปรึกษาการขายเราก็จะเตรียมไว้ให้กับลูกค้านะคะอันนี้เป็นกุญแจรถใหม่นะคะ โอเคค่ะ ที่ในมือที่เหมียวถืออยู่จะเป็นกุญแจทองนะคะ เอาไว้ สำหรับถ่ายรูปในวันส่งมอบรถใหม่ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะคะ ทุกอย่างเราพร้อมเนี่ยค่ะกุญแจทอง นะก็จะมีการตั้งช่อดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะ สองช่อด้านหน้ารถแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้มี รถเข้าศูนย์บริการนะคะ ก็ถ้าในส่วนของบรรยากาศทั่วไปนะคะ ที่ศูนย์นะคะก็จะเหมือนทุกๆที่นะคะ บรรยากาศรถหรือลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้พลุกพล่านมาก เนื่องจากว่าเป็น สถานการณ์ในช่วงโควิดนะคะ แต่ก็จะมีลูกค้าที่เอารถเข้าศูนย์เช็คระยะอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องลูกค้ารับรถแล้วก็จะมีปล่อยในวันที่วันมงคลของลูกค้าที่มารับรถนั้นนะคะ ก็ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงศูนย์ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าชมรถก่อนนะคะ ที่ ค่ะ ลูกค้านั่งรออยู่ทางด้านนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาลูกค้าไหว้ด้านหน้ารถก่อนนะคะ เนี่ยค่ะพร้อม โอเค ช่วงนี้เราให้ลูกค้านะคะไหว้รถก่อนนะคะ บอกกล่าวแม่ย่านางเนาะเดี๋ยวเราจะได้ปักพวงมาลัยด้านหน้าป้ายแดงกันนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะปัก มาลัยข้างๆกับป้ายแดงนะคะ ดันลงไปเลยแน่นอยู่เนาะ นี่ค่ะ โอเค ขึ้นนั่งฝั่งคนขับเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องยุ้ยส่งพวงมาลัยให้คุณพ่อ ค่ะ โอเค คล้องที่พวงมาลัยเลยค่ะ
ตัว ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ จะพาลูกค้าถ่ายรูปด้านหน้านะคะ ไหว้รถเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวพาลูกค้าไปไหว้ศาลนะ ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวตอนนี้พาลูกค้า มาไหว้ศาลนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ โอเค มันมี9กับ5ดอก โอเคเลยค่ะ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไหว้ศาลสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราไหว้รถเสร็จแล้วไหว้ศาลแล้วก็ค่อยไปทำเอกสารกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาลูกค้ามานั่งรอด้านในก่อนนะคะ น้องยุ้ยเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนจ้ะ รับกาแฟโอวัลตินไหมคะ กาแฟให้พ่อของหนูอะไร น้ำเปล่า คุณพ่อเชิญนั่งก่อนค่ะ ขอกาแฟให้คุณพ่อแก้วหนึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวเรา จะขยับรถไปจอดให้ลูกค้าก่อนนะคะ ช่วงนี้ลูกค้านั่งรออยู่ด้านใน
มีไฟเบอร์ มีส่วนผสมของคอลลาเจน
เพราะว่ารถเนี่ย เดี๋ยว
L-คาร์นิทีน สารสกัดจากถั่วขาวและโสม
ลดเสียงก่อนนะคะ
ใช้ซูคราโลสเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล
เสียงวิทยุเราดังมาก
ก็มันเป็นความจริง
ให้ลูกค้านั่งรอทำเอกสารด้านในก่อนนะคะ เดี๋ยวคืนสภาพรถจอดให้มันดีๆก่อน เพราะว่า ตอนนี้ ทิศทางที่เราจอดก็คือ ตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ